สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นการเปิดชั้นเรียนของครูต้นแบบคือคุณครูพรวิมลกู่โคกกวดนะคะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญได้แก่คุณครูเด่นดวงบัวทองหลาง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะ และดิฉันเป็นผู้ร่วมเรียนรู้คือครูสิริพรสิริปลุค่ะ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญครูต้นแบบนะคะ ได้กล่าวถึงแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพรวิมลกุโคกกวด ครูต้นแบบวันนี้จะเปิดชั้นเรียนรายวิชาจีนศึกษา 6 ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 มีนักเรียนจำนวน 28 คนค่ะ จะเปิดชั้นเรียนที่ห้อง 228 ค่ะ โดยเนื้อหาที่จะดำเนินการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้คือเรื่องหนีเสียงตั้ง โดยใช้รูปแบบการสอนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารรูปแบบ PPT ค่ะ โดยจะเริ่มการสอนจากการทบทวนบทเรียนจากครั้งที่แล้วค่ะ ก็คือบทเรียนหนีสี่ฮวนเฉยเฉินเมอจะทบทวนโดยคำศัพท์ประโยคนะคะเราคุณครูจะให้นักเรียนดู PowerPoint และนักเรียนแปล แล้วก็เราก็จะมีการเสริมแรงโดยของรางวัลค่ะ หลังจากนั้นคุณครูจะให้นักเรียน เรียนคำศัพท์จากเสียงเจ้าของภาษาโดยการเปิด PowerPoint แล้วก็การใช้ประโยค การแต่งประโยคจากคำศัพท์เรื่องอาชีพค่ะ แล้วก็เราจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่ม ในกลุ่มนั้นจะมีเด็กเก่งกลางอ่อน กัน รวมกันอยู่นะคะ แล้วก็สอนเรื่องคำศัพท์เรื่องประโยคเสร็จแล้ว เราจะให้เด็กซ้อมบทบาทสมมุติ เพื่อออกมา present หน้าชั้นค่ะ และลำดับสุดท้ายครูและนักเรียนจะได้ร่วมกันสรุปเนื้อหาที่เรียนมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญท่าน ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้กล่าวให้กำลังใจครูต้นแบบก่อนการเปิดชั้นเรียนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถเปิดชั้นเรียนนะคะได้วงรอบที่ 1 และวงรอบที่2นะคะเรียบร้อยดีแล้วก็ได้รับคำแนะนำนะคะต่างๆนะคะในวงรอบที่ผ่านมาขอให้นำมาใช้ในวงรอบสุดท้ายนี้นะคะวงรอบที่3นะคะครูต้นแบบสามารถจัดการบริหารจัดการชั้นเรียนได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีการวางแผนการสอนค่อนข้างรัดกุมนะคะวิธีการสอนชัดเจนโดยใช้รูปแบบ PPT นะคะซึ่งเป็นรูปแบบที่สามารถพัฒนาการสอนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารได้นะคะขอให้การเปิดชั้นเรียนในวันนี้นะคะประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่ได้กล่าวให้กำลังใจครูต้นแบบในครั้งนี้นะคะ ลำดับถัดไปเรียนเชิญครูทุกท่านร่วมสังเกตชั้นเรียนของคุณครูต้นแบบ คือคุณครูพรวิมลกู่โคกกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ